ยินดีด้วยนะคะ คุณพิมพ์ชนกคุณได้ลูกสาวค่ะ
และแล้วฉันก็ได้ลูกสาวว่าแม่ของเธอ
นี่เกสได้ข่าวว่าลูกเธอเกิดแล้วนี่ให้ฉันดูหน้าหน่อยได้ไหมอะ
อ๋อได้สิมาเข้าในบ้านก่อนสิ นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ลูกของฉันเนี่ยน่ารักมากเลยล่ะ น่ารักเหมือนแม่เขาเลย
เฮ้ยจริงดิอยากเห็นแล้วโอ้โหลูกเธอเนี่ยน่ารักมากเลยว่ะ
ฉันบอกแล้วลูกฉันน่ะน่ารักจริงๆเลยล่ะ
ฉันคิดว่าเด็กคนนี้โตมาจะต้องมีอนาคตดูแลครอบครัวดูแลเธอได้สักวันหนึ่ง
และสายมาหลังอนาคตนี้จะเป็นยังไงกันนะแล้วเธอก็ได้ไปขอทานข้างถนนอาการก็ไม่มีอนาคตลูกของเธอล่ะบางทีฉันก็สงสารเธอนะที่อนาคตต้องเป็นแบบนี้เพราะผู้ชายชั่วๆที่ไม่รักดีเงินก้อนนี้ฉันคิดว่าเธอเอาเงินไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินนะ
ที่ผ่านมาฉันทำตัวแย่ตลอดแต่เธอไม่เคยโกรธฉันเลยขอบคุณมากๆเลยนะเมื่อไหร่ฉันจะไม่ทำอะไรอย่างนี้อีก
ก่อนที่เธอจะคิดได้มันก็สายไปซะแล้วเธอทำมันลงไปแล้วจริงๆฉันก็อยากจะช่วยนะแต่ฉันก็ช่วยไม่ได้เพราะเธอทำตัวเธอเองและแล้วฉันและลูกของฉันก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขถึงฉันจะไม่ได้เรียนต่อแต่ฉันก็ไม่สนใจเพราะฉันมีความสุขกับที่ฉันเป็นอยู่